ไปดูที่เรือนจำกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานคุณทักษิณชินวัตรก็ศาลสร้างศาลท่านก็บอกว่าเอาละการไต่สวนหกนัด พี่พี่ชาญชัยฮีโร่เลยนะ เมื่อกี้มาออกรายการเราเนี่ยเป็นรายการแรกเลย แกบอกว่าตอนที่แกทำใหม่ๆเนี่ยแทบไม่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเลย
อืม
มีมาเนี่ยมีมาที่เนี่ยมาพี่เด้งเนี่ยแหละเออ
อ่าพี่แดงเจ้าแรก
มีกับพี่เด้งมากับพี่เด้งไปกับพี่สนธิยานนะแกก็บอกว่าแกก็อดทนทำแกทำเพื่อแกแกไม่ใช่มาบอกว่านี่นี่แกเป็นสสสี่สมัยนะอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะพรรคประชาธิปัตย์สูญเสียคนดีๆไปเยอะมากเลย ทีนี้ปรากฏว่าแกก็บอกว่า เมื่อวันเมื่อวานนี้เนี่ยเอาเอาเมื่อวานนี้ก่อนนะ นกคุณนกเขาคุณสมชายแล้วคุณชาญชัยเนี่ยให้การต้องตรงกันว่าเรานั่งเรานั่งอยู่ที่นั่งข้างหลัง ด้านหน้าคือบัลลังก์
อืม
ถ้าคุณทักษิณหันหน้าสู่บัลลังก์มีคุณสมชายมาแล้วก็ใครใครมาพอ พอคำวินิจฉัยออกมาจบปุ๊บ คุณทักษิณเนี่ยหูแดงเลย
อืม
หูแดงเลยแล้วเกิดอาการเลิกลากอ่ะเพราะก็เดากันว่าน่าจะมีคนบอกแกว่าราบรื่นชื่นสะดือ คุณทักษิณหูแดงเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็หันรีหันขวางก็เลยถอดเสื้อ แล้วก็แกบอกว่าสร้อยพระเป็นพวงเบ้อเร่อเลย พวงใหญ่มากเลย สร้อยพระเป็นสิบสิบ เดี๋ยวเช็คเรื่องข้าวสารด้วยนะสร้อยพระเนี่ยสร้อยทองคำอยู่ข้างในเนี่ยพระเป็นพวงเลย
โอ้
เออแกถอดสร้อยออกมาถอดเสื้อถอดสร้อยใช่ไหมแล้วก็ถอดนาฬิกา
นาฬิกาอ่า
เออนาฬิกาแสนแพงอ่ะออก ทีนี้คุณชาญชัยก็เลยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้หลังไมค์บอกว่าพี่ปอจำไว้นะเราอ่ะขึ้นลงขึ้นศาลกันต่างคนต่างขึ้นลงขึ้นศาลสิ่งเดียวที่เราจะทำก็คือเราจะไม่เอาเครื่องประดับขึ้นไปเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
คำวินิจฉัยนั้นจะให้เรากลับบ้านหรือจะพาเราเข้าคุกไอ้นี่แสดงว่ารู้แล้วว่าจะได้กลับบ้าน
มั่นใจ
มั่นใจ
เลยมาเต็มยศเลย
ก็เห็นไม่เห็นเหรอแนวหน้ามั่นคงอ่ะใน
เออ
Facebook เราอ่ะตัดขามาขามายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งครอบครัวลูกเขยลูกสาวยิ้มแย้มแจ่มใสขากลับ
อืม อืม
หน้าตาไม่ไม่ดีเลยมั่นใจแล้วคนที่ออกไปจากห้องพิจารณาคดีคนแรกเลยคือสมชายวงศ์สวัสดิ์สมชายเยาวภาที่ไปรออยู่ที่
อืม สิงคโปร์
สิงคโปร์แล้วบอกว่าราบรื่น ไม่ราบรื่น
อืม
จากนั้นก็ก็มีเจ้าหน้าที่คุณคุณชันชัยก็เล่าฟังว่าเจ้าหน้าที่ก็มาประกบใช่ไหมประกบเสร็จแล้วก็พาออกไปหน้าเสียหน้าแดงแบบหูแดงเลยแล้วก็หน้าเสียเลยนะเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่างข้างล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นรถราชทัณฑ์แล้วก็ไปที่เรือนจำกรุงเทพจากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีฟ้าไปดูนะคะในใน Facebook แนวหน้ามั่นคงเรียวของเราเนี่ยเราใช้บทความของครูปูเราลงเสียงไว้แล้วเขาจะอธิบายคำว่าเสื้อของนักโทษสีเสื้อบอกอะไรกับเรา สีฟ้ากางเกงขาสั้นน้ำเงินเข้มบอกว่าเป็นนักโทษที่วินิจฉัยเด็ดขาดแล้วเด็ดขาดแล้วเพราะฉะนั้นต้องเอาออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะคะไปที่เรือนจำคลองเปรมเพราะเรือนจำคลองเปรมเนี่ยทางเดินที่จากเรือนจำคลองเปรมเนี่ยจะไปสู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมันเป็นเส้นทางเดียวกัน
อืม อืม
ไม่ต้องไปวกไม่ต้องขึ้นรถไม่ต้องอะไรเลยเดินไปได้เลยและวิธีการคือรถคันนี้ขับช้ามากเพื่อให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพทักษิณอยู่ในหลังลูกกรงแล้วก็ชูมือขึ้นคือจะเป็นยุทธศาสตร์องซานซูจีไงยุทธศาสตร์เกรียงไกรองซานซูจีให้เห็นว่าฉันคือฮีโร่นะคะแต่แล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ห้องอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมห้องลาเกสคุณลาเกสอยู่ที่นั่นเรือนจำคลองเปรมเนี่ยเป็นเรือนจำคือถึงที่สุดแล้วอยู่คลองเปรมหรือเกินสิบห้าปีอยู่คลองเปรมใช่ไหมคะอืม
อ่า
ก็คุณได้เจอคุณวัฒนาเมืองสุขอะค่ะ
อืม
อืมทำนองนี้นะคะ